ยอดทองไทย ส.สมหมายฝ่ายแดงเพชรวศรบอยบางนาฝ่ายน้ำเงิน เพื่อนๆครับนี่เป็นมวยคู่เอกของรายการกลุ่มพลังใหม่ครับศึกพลังใหม่ศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีราชดำเนิน คู่เอกวันนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ฝ่ายแดงยอดทองไทย ส.สมหมายครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวศรบอยบางนา ยอดทองไทยนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรพังงานมานะครับที่อ้อมน้อยครับ ชกในช่วงต้นปีหกห้าครับวันที่หนึ่งมกราคม พอจินเบิร์นจำได้นะ แล้วก็เพชรวศรครับก็แพ้ฉลามอะไรครับแพ้ฉลาม สิบสามธันวาคมหกสี่ราชดำเนินครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ น้ำเงินนี่เป็นประเภทสู้จริงร้ายมากอีกตัวครับแล้วก็เป็นมวยประเภทที่ต้องบอกว่าอันจะชมนะขออนุญาตชมน้ำเงินก่อนแล้วกัน เป็นมวยที่อาวุธดีนะครับอาวุธดี แขนขายาวนะครับมีลูกแบบเขาเรียกอะไรลูกอัศจรรย์ ลูกความฉลาดนะครับฝีมือดีเลยแหละมวยคู่นี้ฝีมือดีทั้งคู่ ยอดทองไทยเป็นประเภทเก๋าเกมครับเป็นประเภทสินแสเป็นประเภทระดับอาจารย์อีกหนึ่งคนเหมือนกันตอนนี้ปัจจุบันอายุน่าจะประมาณยี่สิบเก้าปียี่สิบเก้าย่างสามสิบประมาณนี้สำหรับยอดทองไทยครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ชกคู่เอกมานานครับน่าจะ สี่ห้าปีได้แล้วครับสำหรับยอดทองไทยครับเป็นคู่เอกประกอบรายการเนี่ยนะครับในสายศึกพลังใหม่ศึกสอสมหมายเนี่ยต้องเป็นเขาเลยนะครับ ยอดทองไทยสอสมหมายครับ วันนี้ก็กลับมารับใช้ทีมงานลูกพี่อีกครั้ง ไม่ได้ซ้อมที่สอสมหมายนะครับ ก็ไปซ้อมที่ ที บี เอ็ม ยิมสำหรับยอดทองไทย เพชรวสอนเนี่ยไฟที่เขาแพ้ฉลามเนี่ยพน่าจะดูแบบหลุดลุ่ยหน่อยเพื่อนๆแต่ก็อย่าลืมนะฝีมือเก่าๆของเขาก็ให้เราจำไว้นะครับส่วนไฟนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็มาดูกันเป็นกำลังใจให้นักมวยครับให้นักมวยทั้งคู่เลยให้นักมวยประกอบอาชีพนะครับแล้วก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แล้วก็หาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลครับผมว่าเป็นเรื่องดีนะนักมวยดังๆเนี่ยระดับขึ้นชกคู่เอกราชดำเนินมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นความฝันของผมเองด้วย <laughs> อยากเป็นนักมวยครับ อืม ยกที่หนึ่งก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายถือว่าได้แนะนำตัวไปครับเพื่อนๆอยู่กับผมบอลวีรศักดิ์นะครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับเพื่อนๆครับ ยกหนึ่งก็มวยเก๋าเกมทั้งคู่ก็เนี่ยก็ยกหนึ่งจะยังไม่ได้เปิดศึกกันครับก็เป็นเพลงแบบหยอกกันอยู่นะครับดูชั้นดูเชิงกันไป ถือว่าออมแรงให้ทั้งคู่นะครับแกไม่ออกชั้นก็ไม่ออกนะครับ
เรื่องของนายพอจะไปคุย ของ ร้อยต้นๆของราชดำเนินแกเป็นแค่เส้นครับ จะเวลาความสูงของความยาวของเพชรสอนจะเป็นยังไงมาติดตาม
อ่าครับเริ่มจะทักทายกันหนักขึ้นแล้วครับ
แต่ว่าหมดแล้วไทยลาด
โอ้ยหลอกทำท่าจะขยับเตะขวาแล้วก็เตะซ้ายยอดทองไทย ก็มวยระดับต้องบอกว่าแชมป์ราชดำเนินเนี่ย เส้นหลายๆเส้นนะได้มาหลายเส้นแล้วครับหลายพิกัดน้ำหนักครับ โอ้ยต่อยหมัดขวาไปหน้าหงายเหมือนกันเบียดในละเพชรวสร
สะดุ้งเหมือนกันก็ได้เพชรสอน
ต่อยหมัดขวามีซัดดุ้งครับแล้วก็พุ่งเข้าไปว่าจะกอด
แบบนี้จะเป็นปัญหา
ถีบหน้าไปแล้วก็เตะขวาเพชรวสร ยึกออกเหมือนกันครับโอ้นี่ครับต่อยหมัดขวายอดทองไทยเพชรวสรยังทำหน้านิ่งทำหน้านิ่งไม่เป็นไรแล้วก็ยิ้มให้ไปแล้วอ้าย ยกที่สามตามกันต่อครับ
ต่อเกมบนยกที่สามครับ ยกที่สาม
ปล่อยมาแล้ว
มุมแดงครับ
ดูครับดูครับ พยายามจะต่อยหมัดนะครับพยายามจะต่อยหมัด ยอดทองไทยนี่น่าจะเป็นต่ออยู่ครับ
ขวาครับของยอดทองไทย
ยังดูออกอาวุธไม่มากไม่มายเท่าไหร่นะครับเพื่อนครับ โอ้ย ลูกนี้ทำได้สวยครับยอดทองไทย เพชรวสรเองจะใช้ลูกไหนก็ต้องมารอดูครับรอดูทีเด็ดท่าไม้ตายมีหรือไม่ครับ ยอดทองไทยเองก็ชกได้เรื่อยๆนะครับท่าไม้ตายก็ไม่มีก็ได้ครับเพราะว่าท่าไม้ตายของเขานี่ก็คือความเก๋าเกมอาวุธฝีมือนี่แหละครับ ก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆนะครับนักมวยครับตามอายุครับ ยกที่สามแล้วเนี่ยดูเพชรวสรยังไม่ได้เร่งเครื่อง ยังไม่ได้เร่งเครื่องประเทืองปัญญาสักเท่าไหร่ดูยังอาจจังหวะครับพยายามจะเข้าไปโฉบเข่าแต่ว่ามีหมัดขวาปั้งนั่นไงครับ รอดักอยู่แล้วนะครับ ดักต่อยหมัดขวาครับเข้ามารัวๆก็โดนรัวๆครับเพื่อนๆครับ นี่ครับจะเข้ามาก็โดนหมัดขวาครับอาจจะ ยังไงเอ่ยครับระวังเอาไว้นะครับ เข้าไปแล้วหงายไม่ใช่นะครับอันนั้นคือแปลกๆแล้วนะครับ <laughs> อ่าถีบแล้วครับเปลี่ยนลูกแล้วครับ เข้าไปแล้วก็ถีบดีกว่าครับแต่ว่านี่ครับเริ่มตีเข่าขวาสองดอกพยายามงัดยอดทองไทยเพชรวสรตีเข่าขวาพยายามเขี่ยขาโดนต่อยหมัด เอาละครับตอนนี้เริ่มได้รุ้นได้เชียร์แล้วครับ หาจังหวะ พลิกซ้ายขวาเพชรวสรหมุนออกขวารอหาจังหวะผมดูเพชรวสรน่าจะเล่นลูกเข่านะวันนี้นี่ครับเสียบเข่าไปยอดทองไทยก็เตะขวาครับ เลยเตะขวาไปต่อยขวาสนักนะครับ ขอขอโทษด้วยนะครับพูดผิดพลาดประการใดครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้เร่งเครื่องครับยังชิงจังหวะกันอยู่ มีลูกโต้ลูกสวนตลอดสำหรับยอดทองไทยเพชรวสรพยายามโดดโฉบเข่าไปแล้วก็ต่อยหมัดได้ยอดทองไทยโดดเข่าลอยใส่เชือกครับ เพชรวสรพยายามจะย่งย่งเย่งเย่งกรรมการบอกอย่าฝ่าอย่าฝ่าหยุมคอไว้ครับ อย่าเพิ่งเข้าไปครับโดดโฉบเข่าเข้าไปแล้วก็ตีเข่าขวาครับเอาแล้วครับมาจะมาสู้เพลงเข่านี่แหละครับ เพชรวสรกับยอดทองไทยเพชรวสรตีขวา ยอดทองไทยมันยังไม่เล่นเข่าด้วยครับ ยอดทองไทยไม่เล่นเข่าด้วยนะครับยกนี้บอกว่าอย่าเพิ่งใจเย็นๆบักขำไอ้น้อง แดงต่อสามหนึ่งครับ ยกที่สี่นะครับมาดูครับก็ต่อยกันยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ต่อยแบบยังออมแรงกันอยู่แล้วก็เน้นอาวุธครับเน้นอาวุธคมๆโอ้ยปักศอกขวาไป เจอศอกขวาเข้าไปมีสะดุ้งเหมือนกันครับเพชรวสรเพชรวสรขยับเข้าหาเหมือนทำท่าจะตีเข่าแล้วก็เบียดเข้าไปแล้วก็ตีเข่าขวา โอ้ยแตกแล้วครับศอกเมื่อกี้นั่นแหละครับศอกเมื่อกี้ทำให้มีแผลเพชรวสรยอดทองไทยเพชรวสรเริ่มตีเข่ายอดทองไทยก็ไล่คงไล่ขานี่ กดแขนไว้เบียดแล้วก็ต่อยหมัดขวา เพชรวสรเสียบเข่าไปสวยครับ นี่ครับบวกหมัดขวาครับยอดทองไทยโอ้ยเพชรวสรเตะขวาแล้วก็ตามด้วยต่อยหมัดพยายามเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปแล้วยังไงกรรมการแยกออกมาครับ โอ้ย ไม่นับครับไม่ได้นับครับกรรมการไม่นับครับ เพื่อนๆว่าไงครับก็ว่ากันครับ โอ้ยนี่ครับ เอาแล้วยังไงเอ่ยโดนไปถีบแล้วก็ต่อย แทงเข่าซ้าย แล้วก็เทกรรมการจะอุ้มครับกรรมการจะไม่ให้ลงครับเมื่อกี้ครับแต่ว่าลงไปแล้วครับ ก็มองทีมงานพี่เลี้ยงแล้วครับทั้งสองฝ่ายเลย เพชรสอนนี่ก็คุมเกมเหมือนกันครับไม่ได้เร่งอะไรมาก แต่ว่ามีแผลมีตำหนิครับ เพื่อนๆมองยังไงครับก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ เป็นมวยสไตล์นี้ยังอยู่แล้วครับเป็นมวยสไตล์นี้อยู่แล้วครับ ต่อยคุมเกมต่อยชิงจังหวะอย่างนี้อยู่แล้วครับ เตะขวาเตะซ้ายนี่ครับแล้วก็ลื้อลม ลื้อลมมึนครับลื้นเวทีครับ โดดเสียบเข่าไปแล้วก็โอ้ย ถ้าเมื่อกี้ลูกล้มเนี่ยถ้าเป็นมวยฝรั่งมวยคิกบ็อกซิ่งจะนับเป็นฮิตนะครับ ก็จะได้มาฟรีๆเหนือคู่ต่อสู้หนึ่งแต้มครับ อ่าถ้าเป็นลูกฮิตนะ แต่ว่าถ้ามวยไทยยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ คือถ้านับเนี่ยถ้าได้นับปุ๊บเนี่ยนับเท่าไหร่ก็ตามจะได้นำคู่ต่อสู้สองแต้มครับอ่าแต่ว่า แต่ว่าถ้าทำคู่ต่อสู้ล้มได้แบบจังๆจะๆนะครับแบบนี้เรียกฮิตนะครับ เรียกฮิตก็จะได้นำคู่ต่อสู้หนึ่งแต้มครับอ่านี่คือตาเป็นกติกาการให้คะแนนนะแต่ลูกเมื่อกี้ผมว่าก็บวกกันสวยทั้งคู่เพียงแต่ยอดทองไทยนั้นหล่นเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันมายอดทองไทยถอยแล้วก็เกี่ยวขาแล้วก็ล้มลงไป เออฉลาดด้วยเอาขาเกี่ยวเขาไว้อยู่เออดีดีนะครับไม่ได้เสียเหลี่ยมเสียทรงมากทำให้คู่ต่อสู้ดูไม่หล่อมากครับคือใช้คำว่าลดความหล่อของคู่ต่อสู้ลงไปได้นิดนึง ราคาก็อยู่แดงเยอะอยู่นะครับอยู่แดงเยอะอยู่ครับ เดินมาแล้วพยายามจะสับศอกขวาเบียร์แล้วก็คีบขึ้นตีซ้าย มองยังไงคอมเมนต์เข้ามาครับ มาดูยกที่ห้ายกสุดท้ายครับยอดทองไทยกับเพชรวสร ว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับการชูมือครับเพื่อนๆครับ พอใจแล้วทั้งคู่ครับ เพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ ต่างฝ่ายก็อยู่ที่ความเชื่อใจของพี่พี่เลี้ยงนะครับ อย่างกลัวเป็นมวยแบบกลัวแพ้ทั้งคู่ครับเพราะว่าก็เป็นโอกาสตัดสินได้เหมือนกัน นะครับถือว่าตัดสินได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ เพื่อนๆให้คะแนนยังไงก็ทดในใจพิมพ์บอกกันเข้ามาได้ครับ โอ้ต่อยกันไม่เนี่ย ก็โอเคนะก็ดูมินิก็ถือว่าพูดคุยกันไปนะครับเพื่อนๆครับนี่คือช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้ามาเวทีถ่ายไปฝากครับก็เป็นอัปเดตข่าวสารวงการมวยครับเพื่อนๆ สงบศึกครับ ถือว่าสงบศึกครับ เจี๊ยบรามอินทราบอกน้ำเงินหยุดนะ ลั่นระฆังไปเลย มาครับนี่ครับชอบใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับอย่าลืมกดแชร์ครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ทีมงานครับเป็นกำลังใจให้กันครับ น้ำเงินชนะครับน้ำเงินชนะครับ ก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นการวัดใจกันครับเพื่อนๆครับโอเคครับนี่คือผลการตัดสินครับ ได้ศอกขวาไปแล้วก็คว้าชัยครับน่าจะเป็นศอกขวาลูกนั้นแหละครับที่ตัดสินเกมไปแล้วก็ถ้าเป็นให้คะแนนเป็นยกก็น่าจะแบบก็อย่างที่ผมบอกกันเนาะ ยกที่แล้วก็ได้ศอกไปยกนั้นที่ทำให้ล้มก็ได้ฮิตคะแนนนำเป็นสิบเก้าครับก็จะเบียดชนะแหละครับตอนที่รู้ครับ พอยกห้าในนี้ต้องบอกว่าไม่มีคะแนนทั้งคู่แน่นอนครับ